กติกาและวิธีเล่นบอร์ดเกม Calculate Your Net Worth รู้หน้าไม่รู้หนี้ โดยการ์ดในเกมจะมีดังนี้ เริ่มต้นด้วยการ์ดสินทรัพย์ ได้แก่ การ์ดเงินสด บัญชีเงินฝากประจำ หุ้น หุ้นกู้ ทองคำ กองทุนรวม และอีก สาม อย่างสุดท้ายคือ อัญมณี อสังหาริมทรัพย์ และรถยนต์ ต่อมาคือการ์ดหนี้สิน ได้แก่ การ์ดสินเชื่อเพื่อการศึกษา บัตรเครดิต และอีก สาม อย่าง คือ สินเชื่ออเนกประสงค์ สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ และสินเชื่อบ้าน สุดท้ายคือการ์ด Legacy และการ์ด Calculate โดยการ์ด Legacy จะสามารถนำไปจับคู่กับการ์ดสินทรัพย์ได้ทั้งหมด และสุดท้ายคือการ์ด Calculate การ์ดนี้คือการ์ดจบเกม ใครที่จั่วการ์ดใบนี้ขึ้นมาจะทำการเลือก action สุดท้ายก่อนจะจบเกมนั่นเอง เริ่มเกม ผู้เล่นจะได้รับการ์ดคนละ ห้า ใบ เราจะมี action ทั้งหมด สี่ action ให้เลือก action ที่ หนึ่ง คือการสะสมทรัพย์ วิธีการสะสมทรัพย์คือนำการ์ดสินทรัพย์ที่เหมือนกันไม่ต่ำกว่า สอง ใบมาวางไว้ด้านหน้าของเรา action ที่ สอง คือการบริจาค วิธีการบริจาคคือการนำการ์ดสินทรัพย์ของเราคว่ำลง และส่งไปทางด้านซ้ายให้เพื่อนของเรานั่นเอง ต่อมาคือ action ที่ สาม การปิดหนี้ วิธีการปิดหนี้คือ การนำการ์ดสินทรัพย์ที่ไม่ซ้ำกันจำนวน ห้า ใบ มาวางไว้ด้านหน้าของเรา และเราก็จะสามารถทิ้งการ์ดหนี้สินใบไหนก็ได้ในมือของเรา โดยที่ไม่ต้องสนมูลค่า และ action สุดท้ายคือการลงทุน วิธีการลงทุนคือการนำการ์ดสินทรัพย์ชนิดเดียวกันกับของผู้เล่นคนอื่นที่สะสมไว้มาทำการ challenge โดยที่เราจำเป็นต้องมีการ์ดสินทรัพย์ชนิดนั้น มากกว่าผู้เล่นที่เราจะทำการ challenge นั่นเอง หากผู้ที่ถูก challenge ไม่สามารถนำการ์ดสินทรัพย์มาวางเพิ่มได้แล้ว จะต้องเสียการ์ดให้ผู้เล่นที่ลงทุน แต่ถ้าหากผู้ที่ถูก challenge มีการ์ดสินทรัพย์มาวางเพิ่มได้ ผู้ที่ลงทุนจะต้องเสียการ์ดสินทรัพย์ให้ผู้เล่นที่ถูก challenge นั่นเอง เมื่อถึงรอบของเรา มี action ให้เลือกสอง action คือทำการหยิบการ์ดจากกองกลางได้ สอง ใบ หรือจะหยิบการ์ดที่เพื่อนบริจาคมาให้เราก็ได้ เราจะเล่นจนกว่าจะมีผู้เล่นที่หยิบการ์ด Calculate จากกองได้ และผู้ที่หยิบได้จะได้ทำการเล่นก่อนหนึ่ง action ก่อนจะจบเกม หลังจากจบเกมแล้ว เราจะนำการ์ดสินทรัพย์ในมือทั้งหมดไปทิ้งที่กองกลาง จากนั้นให้ทำการนำสินทรัพย์ที่สะสมไว้ด้านหน้ามาลบกับหนี้สินในมือของเรา ผู้ที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดคือผู้ที่ชนะในเกมนี้นั่นเอง หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Kids Finance Thailand ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ